มาหากินทำมา
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและอ ีผิวดูสวยด้วยวิพาดา
ครับสวัสดีครับผมป่าโอนุปังซิ่งครับวันนี้มาดูเกมกีฬาการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมโดนัทกับทีมตุ้ยเลยฮะโดนัทของเราชิ้นละ3 บาทครับก็วันนี้โดนัทเองก็เปิดสกอร์ขึ้นมาอยู่ที่1-0แล้วครับเชิญเข้ามาเลือกมาชิมมาชมได้เลยครับ รอทีละคนครับ รอทีละคนครับครับผมต้องเข้าคิวครับ
โอ้ย ไอ้นี่ก็เป็นกับเขา นั่นแหละตัวนำเลยคุณแม่
เข้าไม่ถึงเลย
เข้าไม่ถึง
เข้ามาตรงนี้มาเดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันพี่โอค่ะคุณผู้ชมมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
พี่โอค่ะชื่อร้านว่า
บังออนโดนัทครับ
แล้วมี3 บาทด้วย
ครับผม
เพราะอะไรคะที่3 บาท
แต่ก่อนเองผมขายอยู่ที่บาทเดียวนะพี่
อ๋อเหรอ
ครับผมอยู่ที่บาทเดียวเลย
ตอนนี้มันเป็น3 บาทใช่ไหมคะ
ครับผม
เมื่อกี้เห็นภาคบอลไปด้วยอะไรเงี้ย
เหมือนพวก
เหมือนนักภาคเลยอ่ะ
ผมทำโดนัทด้วยครับแล้วก็เป็นพิธีกรภาคสนามภาคบอลอยู่ที่ตุ้ยนุ้ยคาเดมี่ครับ
ตุ้ยนุ้ยอะคาเดมี่
ครับผม
น่ารักจังเลย
นครปฐมครับครับผม
ทุกอย่างราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันหมดเลยครับ
พี่ตั๊กดูสิดูโดนัททอดอันนั้นดิ
นี่
มันคุ้มไหมนะก้อนใหญ่มาก
พี่ได้อะไรอะพี่ขาย3 บาทอะ
ก็พอได้เงินเล็กๆน้อยๆเลี้ยงครอบครัวครับส่งลูกเรียนครับ
พี่โอคะขอ3 บาทนะ
ได้ครับ
อันนี้ก็คือ
ไส้เน้นๆไส้ทะลักครับ
ไส้ทะลัก เป็นไงคุณแม่เป็นไง
แต่ก็ทำน่ากินมากนะคะ ดูสะอาดสะอ้าน
นี่กำลังเลงอยู่เนี่ยเพราะมันน่ากินทุกอย่างแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นอันไหนก่อน
ให้ชิมคนละอย่างให้ชิมคนละอย่างหนูแบบเลือกแล้วหนูแบบเลือกอร่อยมากคุณผู้ชม
แล้วนี่อะไรข้างในนะไส้
ไอตัวนี้เป็นเนยสดครับไม่มีไส้เป็นน้ำตาลข้างนอกได้ครับได้ครับเชิญเลยครับเชิญครับ
ไม่ 3 บาท
ได้ เดี๋ยวให้5 บาทเลยอ่ะ2 ลูกนะ
อร่อยของคุณภาพมากเลย
ถูกและดีมีอยู่จริง
มีครับมีครับ
แต่นะ3 บาทกำไร
บ้างนิ่มมากคุณแม่ อร่อย
กำไรจากไหนเนี่ย ก็เอาตรงปริมาณเหรอพี่โอ๋เหรอ
ครับ
แล้วพี่โอ๊คทำเอง
มีคนงานที่บ้านช่วยประมาณ5 คนครับ
นั่นแสดงว่าทำจากที่บ้านเราเลยเป็น homemade
ใช่ครับเป็น homemade ทำมือครับ
มีหมดกี่อย่างครับพี่
24 หน้าครับพี่สุนารี24ครับผม
ทำใหม่สดทุกวัน
ทุกวันครับดูผักยังไม่เหี่ยวเลย
พี่โอขายกี่โมง
ก็ผมเป็นตลาดนัดตอนเย็นนะครับก็5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครับ
แต่เริ่มทำตั้งแต่
6 โมงเช้าครับ
เริ่มเลย
ครับปกติเองก็จะเริ่ม6 โมงเช้า
แล้วพอดีเย็นก็ออกขายพอดี
ใช่ครับ
ทำกันกี่คนนะพี่
มีลูกชายช่วย2 คนแล้วก็คนงาน5 คนแล้วก็แฟนคนหนึ่ง7-8 คนครับ
พี่โอขายที่ไหนบ้าง
มีวันอังคารนี้ผมจะขายอยู่ที่นัดดำเนินสะดวกแล้วก็นัด กดีเดียวที่นครปฐมแหละครับ แล้วก็วัดใหม่ปิ่นเกลียว
ใหม่สดค่ะพี่ตั๊กใหม่สดมากพี่ตั๊กต้องชิม
เนี่ยจับไปด้วยขนมปังนิ่มมาก
ใช่ครับ
ทำไมไม่ขายออนไลน์บ้างล่ะพี่
ผมเคยคิดจะทำนะพี่แต่ว่าหนึ่งอุปกรณ์หรือเครื่องสื่อสารมันยังไม่พร้อมที่จะทำ
ไม่ใช่ไม่พร้อมหรอกพี่ทำไม่เป็น
ใช่ครับ พยายามสานต่อให้ลูกชายอยู่ฮะเพราะว่าผมจบน้อยครับผมจบน้อย
เด็กรุ่นใหม่เขาน่าจะทำได้
น่าจะทำได้ครับ
ไม่เลยพี่โอค่ะถ้าพี่โอจะขายนะ ก็ลงเบอร์
ครับ
เบอร์บ้าน
ครับ
แล้วก็มีคนรับออเดอร์
ครับ
แล้วก็ให้เขามาเอา
ให้
เขามาเอาที่บ้านเรานี่แหละไม่ได้ยุ่งยากเลย
ให้เขามารับดีกว่าค่ะ
แต่ถ้าเคยเห็นบอกว่าเคยมีถึงขนาดฝนตกนี่คือขายไม่ได้เลยน้ำ
ของอะของ
ใช่ครับก็ไม่ได้ขายสักชิ้นก็มีฮะเช้ามาต้องเอาไปแจกพวกเพื่อนพวกที่เด็ก academy มั่งอะไรเงี้ย
เสียดายอร่อยมากเลยอ่ะ
ก็ขนมบางที 4-5,000 ชิ้นก็ไม่น้อยนะพี่นี่มาน่าจะประมาณ1,000 กว่าชิ้นเองนะ
เนี่ยเหรอ
ครับผม
ก่อนหน้านี้คือเห็นบอกว่าพี่ต้องอะไรนะมาใช้กินข้าวหมอพี่โอเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำอะไรมาก่อนนะพี่โอ
ก่อนผมขับมอเตอร์ไซค์วินอยู่นะอยู่ซอยเพชรเกษม48เนี่ย ลำบากมากพี่ครับก็จะได้5 บาทขับมอเตอร์ไซค์วินต้องรู้นะพี่นะครับผม
เห็นบอกเคยมีเงินเห็นว่าเคยมีเงินติดตัวแค่40 บาทเพราะอะไรอะพี่
ตอนนั้นเองก็ไปเช่ารถกระป๋องอะรถกระป๋องก็ขับอยู่ที่บางบอนครับก็เช่ารถวัน400นะครับ ก็น้ำมันเราต้องเติมเองเพื่อบางทีวันหนึ่งเราขับได้450 460เนี่ยเราก็ไม่เหลือตังค์แล้วส่งค่า
เหลืออยู่40 บาท
เหลืออยู่40 บาทแล้วจะไปกินอะไรล่ะ มันก็ใครไม่มาเหยียบตรงจุดของผมนี่จะไม่รู้หรอกว่ามันสุดขนาดไหน
เห็นบอกว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งที่บอกพอนึกถึงเมื่อไหร่ก็จุกอกทุกทีเหตุการณ์นั้นคืออะไร
คืออะไรพี่
น้ำตาจะไหลพี่ก็เวลามันก็ผ่านมาหลายปีมากแล้วนะพี่ก็ตั้งแต่ลูกชายผมคนโตอายุประมาณอยู่ป.3 อะครับ
ป.3
ครับตอนนั้นก็คือรับขนมเขามาขายอยู่คือผมก็รับเข้ามาประมาณสัก 2,000 กว่าชิ้นเห็นจะได้มั้งก็แล้วทีนี้ไปแล้ว 2,000 ชิ้นนี่คิดเป็นเงินก็เขาส่งเราบาทละ70 สตางค์ก็ 1,400 ครับก็ไปขายของได้ประมาณสัก500 กว่าบาทประมาณนั้นเลยฮะแล้วทีนี้ฝนมันตก เราก็ต้องเก็บกลับ แล้วตื่นตอนเช้ามาตังเนี่ยทางเจ้าของร้านเองเขาก็ต้องตังไปหมดเหมือนกันเพราะเราเอาของเข้ามาใช่ไหมพี่แล้วทีนี้เขาก็เอาไปหมดเลยผมเหลือตังค์อยู่20 บาทเอง
ทั้งบ้าน
ใช่ฮะแล้วทีนี้ลูกชายต้องไปโรงเรียนครับผมไปส่งตั้งแต่ตี 4นะไปส่งที่แม่ครัวที่โรงเรียนนะ
ไม่ไปทำไมอ่ะไม่ให้ลูก
ก็ผมออกตลาดเช้าเนี่ยมันไปไกลผมต้องออกตื่นแต่เช้าใช่ป่ะครับแล้วทีนี้ต้องไปฝากลูกไว้ที่แม่ครัวก็บอกว่าหนูเนี่ย20 บาทที่หนูต้องใช้ให้ทั้งวันนี้เลยนะครับ
นั่นคือเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าจุก
โอ้โหพูดมาทีไรน้ำตาจะไหล
ลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะลูกต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงอะเพราะตี 4ต้องไปส่งลูกแล้ว
ก็คือมีเท่าไหร่ให้ลูกหมดอ่ะเพราะว่ากลัวลูกไม่พอกินแต่วันนั้นมันมีอยู่แค่20 บาทจริงๆ
ครับมันมีแค่นั้นจริงๆครับ
เทกระเป๋าให้ลูกแค่นั้นมีเอาเท่านั้นอะไร
หน้าตักหมดเลยอะ
ครับผมครับ
มันผ่านไปแล้วเนาะพี่
ครับผมครับทุกวันนี้ก็ดีแต่ไม่ได้ดีพอสมควรครับก็ยังน้อยๆก็ยังอยู่ได้เป็นธุรกิจของเราเองครับไม่ได้รับ
ร่วมทำมาหากินโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามินบี
เริ่ มาเจออาชีพนี้และสูตรเนี้ยได้มาจากไหนยังไง
สูตรนี้มันเป็นสูตรที่ทางกลุ่มแม่บ้านของ พันนรสสของค่ายกำแพงเพชรแหละครับ
ค่ะ
ครับก็คือว่าเขาเป็นกลุ่มแม่บ้านแล้วเขาทำขนมออกมาขายครับตอนนั้นที่ผมก็ย้อนไปนิดนึงก็คือขับรถกระป๋องอยู่ก็พอดีมาเจอขนมในตลาดน่าสนใจคนซื้อดีจังเลยอ่ะ น่าสนใจขายง่ายด้วยเราก็ลองไปติดต่อเขาดูบอกพี่รับส่งไหมเขาบอกว่าส่งครับส่งชิ้นละ70 สตางค์ก็เราได้30 สตางค์แต่เราต้องสั่งปริมาณเยอะหน่อยแหละ แล้วพอช่วงจังหวะนั้นก็คือรับเขาอยู่ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆนี่ละมั้งพอดีแล้วเขาเห็นเรา ขายดีอะไรดีเขาเลยบอกว่าทางในค่ายเขาอะคือเขาไม่มีคนงานเขาต้องการเราไปทำเขาก็ติดต่อเรามา จังหวะดีพอดีเลยเราก็ได้ไปเรียนรู้แล้วก็ขอขอบคุณพี่ตุ่มเลยนะพี่ตุ่ม เป็นคนที่ ใจแม่พระจริงๆครับก็คือ สนับสนุนเราตลอดนะฮะก็ ทำออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี้เขาจะบอกส่วนผสมแล้วหมดเลย
สอนเลย
สอนเลยไม่กักเลยฮะ ก็อยู่กับเขามาประมาณสัก2 ปีกว่าเห็นจะได้นะครับก็ ผสมยังไงใช้แป้งใช้ยีสต์ใช้น้ำตาลเท่าไหร่ ก็คือเขาจะบอกเราหมดเลยครับคือเขาจะไม่กั้นเราเลยแล้วทีนี้ก็อยู่มานานเข้านานเข้าก็อยากจะเห็นเราที่มีรายได้เพิ่มกว่านี้แต่เราก็ต้องมีทุนหนึ่งละที่จะต้องออกมาซื้อเครื่องซื้ออะไรเพื่อที่จะผลิตโดนัทตรงนี้ก็เงินตรงนั้นเองก็ต้องไปขอแม่ยายเลยนะ ตอนแรกได้มา 19,000มาซื้อเครื่องมือสองเขา ทำมาเรื่อยๆจากเครื่องตีมือเดียวนะตีมือเดียวแต่ตอนนี้ผมมี2เครื่องใช้เครื่อง
ช่วย
ครับ
มีหน้าร้านหรือยังพี่ตอนนี้
ผมขายเป็นแบบเป็นของธุรกิจครอบครัวครับไม่ไปส่วนมากจะลงที่นัดอย่างเดียวเลย
ตลาดนัด
ครับผมครับ
รู้ไหมจนพี่ตุ่มบอกว่าไปเปิดเองได้แล้วอยู่กับพี่ตุ่มนานเกินไปแล้ว
ครับผมครับ
จนบอกให้ทุกอย่างเลยตัดสินใจเปิดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไปฟังพี่ตุ่มพูดไหม พี่ตุ่มพูดถึง
นี่มีพี่ตุ่มมาด้วยเหรอโอ้
มาเชิญค่ะ
พี่ตุ่มอยู่นี่
นี่พี่ตุ่มยืนนั่นพี่เดินเข้าไปหาดิ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับแฟนพี่แจ๊พี่ตุ่มครับ
พี่ตุ่มพบเจอกับน้องสองคนตั้งแต่น้องเขายังไม่มีอะไรเลย
ใจดี
ใจดีครับ
แต่ดูแล้วน้องเขาเป็นคนที่ขยันและก็ตั้งใจทำงานมากๆเมื่อครั้งที่เขามาเรียนรู้งาน กับพี่ ดูเขาตั้งใจแบบจริงจังจริงจังมากวันนี้พี่ตุ่มรู้สึกภูมิใจที่น้องเขาอะได้มาออกรายการดีใจนะคะที่ วิชาที่พี่ได้สอนน้องเขาไปน้องเขาสามารถเอาไปต่อยอดเอาเป็นอาชีพของตัวเองสร้างรายได้แล้วก็เอาไปเลี้ยงครอบครัว แบบจนมีฐานะที่ดีขึ้น พี่ตุ่มอะรู้สึกแบบ ยินดีกับน้องไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรต่างๆอะพี่ตุ่มก็ขอให้สู้ๆ แล้วก็ เอาใจช่วยเสมอนะคะ
เย้
พี่โอจ๋าพี่โอทำส่งไหมถ้ามีคนอยากขาย
ส่งครับทุกวันนี้ผมก็ส่งอยู่ครับครับผมส่งมีลูกค้ามารับ
รับไปขาย
ครับรับไปขายครับมีที่โรงเรียนสารศาสตร์ผมก็ส่งอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งครับที่โรงเรียนเลยนะฮะโรงเรียน
ตอนนี้โรงเรียนหลายโรงเรียนเริ่มเปิดแล้วพี่โอรับนะคะ
ครับผม
ถ้าใครไม่ได้อยากลงมือทำเองเนื่องจากว่าพี่โอยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วอ่ะจะเพิ่มอีกสัก 400-500 ชิ้นหรือ1,000 ชิ้นเนี่ยเป็นเรื่อง ธรรมดาเรื่องง่าย
ได้ครับได้ครับครับ
ก็สามารถที่จะติดต่อกันได้
เห็นบอกว่าขายดีได้กำไรหลักพันแต่ตังค์ไม่เหลือเพราะอะไรอ่ะชอบช่วยคน
ผมเป็นคนแบบใจดีนะบางทีนะคนที่อยู่รอบๆข้างตัวผมจะรู้เลยว่าผมเป็นคนแบบไหนคือผมเปิดใจกว้างกับเพื่อนฝูงและแม้แต่เรื่องที่แบบใครเข้ามาขอความช่วยเหลือบางอย่างเรามีเราก็ช่วยเราไม่มีเราก็ยังอยากจะช่วยพี่เนี่ยหรอกไหมแม้แต่เรื่องประกันเนี่ยผม
เรื่องอะไร
อันไหนแล้วที่พี่เรื่องประกันทำไม
ทำไมอ่ะ
มีประกันบริษัทไหนเข้ามานี่ผมจะซื้อหมดเลยนะ
ไปซื้ออะไรทุกบริษัทนะตอนนี้
บางทีเรา
กี่กรมธรรม์พูดสิ
ตอนนี้ผมมีอยู่5 กรมธรรม์นะครับเมืองไทยได้ประกันชีวิตอะไรโหเยอะไปหมดเลยครับแล้วก็
เดี๋ยวก็ส่งไม่ไหวอ่ะเดี๋ยว
ก็เขาก็เข้ามาปากหวานแล้วครับก็เหมือนเราฝากเงินธนาคารแล้วขนาดนั้น เราก็ต้อง
บอกทริค
บอกวิธีการปฏิเสธพวกขาย
พี่มีแล้ว
พูดป่ะพี่พูดไปแล้ว
สมมติหนูมาขายประกันคุณแม่นะ
ครับ
คุณพี่ขา
ขามีอะไรคะ
พอดีอยากให้ช่วยซื้อประกันหน่อยค่ะ
โอ้พี่มีแล้วมีหลายเล่มเลย
อันนี้แบบว่าผลตอบรับดีมากเลยนะคะเป็นระบบเงินฝากแล้วก็ได้ดอกดีด้วยค่ะ
พี่ก็ฝากอยู่
ฝากไว้เยอะไหมคะ
ก็ฝากโอ้โหมีหลายเล่มเงิน
อันนี้นะคะ3 ปีได้เงินคืนเลยค่ะ
คือพี่ซื้อเมืองนอกแล้ว
ประกันของเมืองนอก
พี่ซื้อประกันของเมืองนอกแล้ว
ผมเคยเห็นแต่เมืองไทยฮะ
นี่ฟัง
ครับ
จ๊ะ
ลอง
ช่วยซื้อหน่อยสินะเจ๊มีทำประกันยัง
ทำไปแล้วทำไปเยอะแล้ว
เจ๊ ที่เจ๊ทำอะไม่เหมือนกับของหนูหรอก
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนยังไงอะ
ของเจ๊เป็นอะไรประกันชีวิตใช่ไหม
ก็ประกันชีวิตเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เบิก
อันนี้เป็นแบบไม่ประกันชีวิต อันนั้นซื้อไปเจ๊ทำอะไรเขามาช่วยมาลองรับเจ๊อันนี้แบบเนี่ยทำกับหนูเนี่ยไม่ประกันชีวิตเป็นอะไรไม่ช่วยเลย มันไม่เหมือนกันเจ๊
โอ้โห ไม่เป็นไรไว้ใช้เอง
คุณผู้ชมชิ้นละ3 บาทอิ่มนะคะถ้าซื้อสัก3 ชิ้นเนี่ยก็ยังไม่ถึง10 บาท
ยังไม่ถึง10 บาทเลยครับ
ใช่ อิ่มอร่อยเลยอ่ะคุณผู้ชมของดีราคาถูกมีอยู่จริงๆค่ะและนี่คือตัวอย่างของคนทำมาหากินที่ไม่เน้นกำไรเอาแค่พออยู่ได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวแล้วที่เหลือก็คือเรามีความสุขเราทำเรายังมีเรี่ยวมีแรงและที่สำคัญเมื่อกี้พี่ตุ่มน่ารักมากเลยยินดีกับน้องด้วยพวกเราก็เช่นกัน
แต่ว่าพี่ตุ่มเขาเล็งเห็นว่าพี่โอเป็นคนดีเป็นคนขยันนะคุณแม่เนาะ
ใช่เราขึ้นให้แล้วคุณผู้ชมค่ะเบอร์ติดต่อนะคะรวมทั้งจะนัดกันที่ไหนแกไปขายที่ไหนแวะไปให้กำลังใจแวะเวียนไปอุดหนุนกันค่ะจากร้านบังออนโดนัท3 บาทขอบคุณพี่โอค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะช่วงหน้านะ นะคะคุณผู้ชม
ทำไมคะ
ตัวแม่วงการขา
อย่าเพิ่งอยู่ด้วยกันเลย
ใจเย็นใจเย็น ต้องบอกว่าโอ้โห
พี่ไม่ต้องรีบไปไม่มีใครมาขายประกัน
ฟัง ช่วงหน้าทำไม
อยากรู้ไหมว่าช่วงหน้าเนี่ยเขามีช่วงอะไร
ไม่รู้ครับ
วงการนางแบบขาเรียวเลย
ขาเรียวขาเรียวสวยเลย
สวยมากแล้วเซ็กซี่เขามีเคล็ดลับเขามีเคล็ดลับมัดใจผัวเขาด้วยกลับไปให้เมียทำแบบนี้สักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชม
น้องหอมสกาวใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
แอบส่องในไอจีโอ้โหคนถ่ายรูปกับสามีสวีทอิจฉามากเลยอ่ะ
แม่ก็พูดไป
นี่
ใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยนะสามี
ใช่
ได้ feel ใช่ไหม
ใช่เราต้องหวานเติมความหวานให้กันทุกวันค่ะ เราก็ต้องดูดีอู้เติมตลอดค่ะแล้วก็เวลาเติมเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกระซิบไปที่หูเขาแล้วก็พูดตามนะคะ รักกูหลงกูรักกูหลงกู
แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆซะด้วย
จริง
หนูเป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็ดูแลครอบครัวแล้วก็งานหลัก
มี
ทำงาน
แน่นๆเลยหนูมีรายการโน้นรายการนี้
ค่ะ
ร้อนเงินเหรอ
ใช่ ก็เหมือนแม่
หนูทำอะไรบ้างหนูทำอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะก็จะมีรายการเป็นพิธีกรมีละคร
เก่งมาก
ก็มี
หนูสินางยังรับละครด้วยนะ
รับ
แล้วหนูบริหารตัวเองยังไงแล้วยังดูแลตัวเองสวย
อุ้ยเป็นคนที่เป๊ะมากคุณผู้ชมเห็นเราแล้วก็ไม่อยากให้ผิดหวังอ่ะเราก็ต้องดูแลตัวเองไม่ว่าจะออกกำลังกาย ทำนู่นทำนี่ให้ดูดีอ่ะเวลาออกจากบ้านคนเขา
ต้องแต่งหน้าตลอดใช่ไหมหนู
แต่งหน้าตลอด
หนูเป็นคนแต่งไหม
หนูเป็นคน
อยู่บ้านล่ะอยู่บ้านล่ะ
ก็แต่งทาปาก
หนูมีวิธีเลือกให้กับตัวเองอะไรบ้าง
หนูคือว่าคืออย่างที่บอกคือว่าต้องเป็นคนให้ตัวเองมีออร่าตลอดเวลาเวลาออกจากบ้านคือทุกอย่างเลยต้องบอกว่าเป็นสปอตไลท์ออร่าออกมา ว่าแบบเฮ้ยออกมา มันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามันมาแล้วขนาดอยู่กับแฟนเราก็อยากให้ตัวเองมีออร่าเวลาบอกว่าหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบว่าไม่ให้ซีดไม่ให้ดูโทรมใต้ตามาเอาตายแล้วกบคอนซีลเลอร์เฮ้ยปากซีดทาปากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนนอน
มีออร่าตลอด
เพราะว่าเขามีแป้ง
ออร่ามี ตัวนี้อุ้ยแต่ก่อนหนูนะเอะอะเติมหน้าตลอดซับและเอามัน อุ้ยตายแล้วซับมัน
ไหล
ตลอดแล้วกว่าจะออกจากบ้านได้ สามีแบบเบื่อมากเลยนานกว่าจะแต่งหน้าเสร็จเอาละทาครีมตัวนี้ทากันแดดตัวนี้แล้วก็ต้องรองพื้นคอนซีลเลอร์โอ้ยกว่าจะได้ออกจากบ้านนาน
จริงๆการหาแป้งสำหรับแต่ละคนหายากไหม
ยากนะคะแต่ว่าถ้ามีออร่ามีหาไม่ยากเลยเพราะว่าเข้าได้กับคนไทยทุกเฉดสีผิว
ดียังไง
ตัวนี้นี่ดีมากๆคือว่าอันนี้อ๋อมใช้เบอร์ 1
มีทั้งหมดกี่เบอร์
มี2เบอร์ค่ะมีเบอร์1กับเบอร์2
ใช้เบอร์2
คือออกมาเป็นคนค่อนข้างจะมันตรง T-zone แล้วเราจะไม่ชอบให้หน้าเรามันเอะเราก็จะซับหน้าซับหน้าคือว่าเขาคุมมัน12ชั่วโมงแต่ตัวเนี้ยเขามีกันแดดด้วย
มันและกันเหงื่อด้วยนะ
คุมมันกันเหงื่อกันแดดใช่มี SPF 30 PA บวกบวกกันรังสี UVA UVB ใต้ตรงใต้ตาทาได้หมดนี่พี่ต่ายแนะนำนะคะ เพราะหนูถ่ายละครด้วยกันไงแล้วหนูก็แบบว่าพี่ต่ายใช้อะไรอ่ะเราก็อยากใช้ตามไอดอลเราอ๋อพี่ต่ายใช้ตัวนี้เหรออ่ะก็ใช้ตามอ่ะติดใจเลยก็ใช้อยู่เลยตัวเดียวพอจบ
พี่ไฮใช้ป่ะ
ใช่
พี่ไฮใช้
ใช่พี่ไฮก็ใช้พี่นุ่มแหม่มก็ใช้
และอีกอย่างหนึ่งตลับเขาดูแบบดูแพงด้วยนะดูแบบแพงพกไปนะหยิบมาทาตรงไหนก็ได้
ของหนูแค่แบบว่านิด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 เองนะแค่เบาๆ
แต่ตั้งมาเนี่ยไม่ได้นิดเลย
ไม่จะทำให้คุณผู้ชมดูเอา music หน่อยค่ะ เทคนิคการแต่งหน้า
สนุกขนาดนี้คุณใช้เถอะค่ะ
แล้ว
ดาราใช้เยอะนี่
เยอะนอกจากพี่ต่ายเพ็ญพักแล้วก็มีน้องเกรซกาญจน์เกล้าน้องแพทริเซียแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากสวยเหมือนดาราก็ต้องใช้ออร่ามี
ใช่แล้ว
พูดตรงๆ
ขอโปร
มาแบบนี้โปรต้องแรง
ปกติแป้งออร่ามี cover 1 ตลับราคา 1,190 บาทนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เนี่ยรับไปเลยในราคาเพียงแค่ 1,380 บาทแต่คุณได้รับ 2 ตลับ เพราะว่าราคาเต็ม 2 ตลับเนี่ยอยู่ที่ 2,380 บาทแต่วันนี้จ่ายแค่ 1,380 บาท
แต่ได้ถึง
พิเศษสุดๆใช่ค่ะเฉพาะรายการของพี่หนุ่มแหม่มเท่านั้นเองนะคะสามารถสั่งซื้อได้นะคะ search Google หรือว่า Facebook นะคะ Aura Me นะคะ AURAME Aura Me แค่นี้ง่ายได้มากๆ 1,380 บาท 2 ตลับอ่ะต้องซื้อละ
สองตลับนี่เลือกไปเลยนะสองสีเนาะ
เลือกสองสีไปเลย
ได้เลยใช่ไหม
หนูก็เอาแบบว่าไปเฉดด้วยมันจะได้หน้ามีมิติ
ใช้ได้นานจริงๆอันนี้คุ้มค่า
จริงสามารถสั่งซื้อได้นะคะคือ search Google เข้าไปเลยหรือ Facebook ก็ได้แล้วก็พิมพ์คำว่า AURAME Aurame แม่เอาใหญ่เลยนะของหนู
แม่ห่วงด้วยเว้ย
ของหนูชอบเนื้อไหมพี่ตาชอบเนื้อสัมผัสไหม
มันแบบ
แต่มันบางเนาะ
แล้วเนื้อละเอียดมาก
เนี่ยดูดิ
คุณผู้ชมเอางี้ดีกว่ายิ่งใช้ยิ่งมีออร่า
ยิ่งใช้ยิ่งมีออร่าอ่ะให้ดูอันนี้ที่ทาออร่ามีบางๆเนาะแล้วก็อันนี้ไม่ได้ทานะคะ
หน้าไม่วอกหน้าไม่เทา
ไม่ลอยไม่เทาคือยิ่งใช้ยิ่งมีออร่าจริงๆเรารู้สึกว่าเราใช้แล้วหน้าเราไม่แห้งตึงอะค่ะมันก็จะยังมีความชุ่มชื้นอยู่ว่าเขามีความบำรุงของเขาด้วยอะ
ไม่แพ้
ไม่แพ้เพราะว่าเป็นคนแพ้ง่ายมากผื่นนิดเดียวผื่นขึ้นแหละแต่ตัวนี้คือใช้มาตลอดคือไม่แพ้เลย
ย้ำโปรชัดๆ
ย้ำโปร ชัดนะคะวันนี้นะคะออร่ามีตลับหนึ่งเนี่ยนะราคา 1,190 บาทค่ะคุณแม่คะแต่ว่าวันนี้เนี่ยรับไปเลย ในราคาเพียงแค่ 1,380 บาท แต่คุณได้รับ 2 ตลับเย้ เพราะว่าราคาเต็ม 2 ตลับเนี่ยอยู่ที่ 2,380 บาท แต่วันนี้จ่ายแค่ 1,380 บาท
แต่ได้ถึง 2 ตลับ
พิเศษ สุดๆใช่ค่ะ เฉพาะรายการของพี่หนุ่มแหม่มเท่านั้นเองนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ search Google หรือว่า Facebook นะคะออร่ามีนะคะ AURAME ออร่ามีแค่นี้ง่ายได้มากๆ 1,380 บาท 2 ตลับอะต้องซื้อละ
ถ้าเปิดมาราคาแบบนี้ถือว่าราคาที่สามารถสัมผัสได้ซื้อได้
2,380 เองอะแม่
ใช้ได้ครึ่งปี
ถ้าพูดถึงในเจ้าตลาดตอนนี้ออร่ามีนะเบอร์ต้นๆเลยนะที่วางขายแล้วคนใช้เยอะมาก
แล้ววันนี้จ่ายแค่ 1,380 บาททำไมไม่เปิดใจเรา
ได้ถึง2ตลับ
ได้ 2 ตลับเลย
หารกันกับเพื่อนก็คุ้มคุณผู้ชมคุณกับเพื่อนอาจจะผิวคนละสี แล้วก็หารกันก็ได้
หารกัน แต่ว่าหนูก็ใช้ 2 เบอร์เลย
จัดการเลยนะคะ Search Google นะคะ
ค่ะออร่ามีเลยค่ะ AURAME นะคะออร่ามีนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมก็จะได้ในราคาพิเศษมากๆ กับผู้หญิงทำมาหากินนะคะ 1,380 บาท 2 ตลับรับไปเลย
วันนี้โปรจริงๆจากน้องอ๋อมแล้วก็จากออร่ามีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Yo, I do what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I tell you what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really want. I want really, really want. Say it.
สังคมเรามีเหมือนเดิมนะคะ จะเก็บความบริสุทธิ์ไว้ทำไม สมัครงานที่ไหน เขาก็รับแต่คนมีประสบการณ์
สงสารนางค่ะ
ไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายโมงทางช่องวันวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ